อ่ะ จิ้มดูสิ วันนี้เรา
นั่นแหละของพี่
กลับจากบึงกาฬ กลับจากบึงกาฬเรามากินอาหารญี่ปุ่นกันครับพี่น้อง แคทกินอะไรแคท โอ้โห ชิ้นใหญ่เลยเว้ย อื้อหือ เฮ้ยกินอะไรวะ ทูน่าเหรอ หรือแซลมอน สเต็กปลาผมมาแล้ว ปาล์มกินอะไร
ครับ ตีน
โอ้ ส่วนผมแซลมอนครับพี่น้อง แซลมอนตอนใหญ่ๆ เหลืองอุ้ยหุยวาซาบิ ใส่หลายๆ เติบเพราะว่ามันจังจี มาเด้อ โออิชิ
มาแล้ว